สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับบ้านใครนะครับที่เป็นห้องโถงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีความร้อนสะสมอยู่นะครับ เพราะว่าห้องโถงเราก็จะปิดประตูปิดหน้าต่างครับ บางครั้งนะครับ ก็จะทำให้เกิดความร้อนนะครับ วันนี้เรามาทำการระบายอากาศนะครับ จากร้อนให้ อุณหภูมิลดลงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้แอร์นะครับ เราก็จะใช้พัดลมตัวเดียวนะครับ ก็จะทำให้ มีอากาศถ่ายเทเย็นนะครับ เหมือนแอร์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปติดแอร์นะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับการทำให้ห้องโถงเราเย็นนะครับ ก็จะเป็น เทคนิคของชาวต่างชาติครับที่เขาทำ แบบนี้นะครับ ส่วนประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นมีตามโรงงานนะครับ เป็นการระบายอากาศนะครับ นี่ครับก็คือเราจะ เอาพัดลมมาตั้งไว้ตรงหน้าต่างประตูเลยนะครับ แล้วก็หันหน้าพัดลมออกไปข้างนอกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดพัดลมนะครับ ให้เดินนะครับ นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็จากที่ร้อนนะครับ ก็จะระบายอากาศนะครับทำให้ ในห้องโถงเรามีความเย็นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราก็ ต้องเปิดหน้าต่างไว้อีกหนึ่งอันนะครับ เพื่อที่จะ ให้ลมภายนอกเข้ามานะครับ นี่ครับ ลมร้อนเราออกไปนะครับ แล้วก็ลม ภายนอกเข้ามานะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเป็นลมร้อนนะครับ เพราะว่า ลมภายนอกครับเขาจะ มีความ เย็นกว่าภายในนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราเปิดหน้าต่างไว้เฉยๆนะครับ ลมไม่เข้ามานะครับ เพราะว่า ลมข้างในไม่ออกนะครับ เพราะว่าก่อนที่ลมข้างนอกจะเข้ามาต้องให้ลมข้างในออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เย็นมากนะครับ อยู่กับ หน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิค ที่ธนวัฒน์ Channel นำมาเสนอนะครับ นี่นะครับ ก็เย็นมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็น เทคนิคนะครับที่เราไม่ต้องไปติดแอร์นะครับ ให้เปลืองค่าไฟนะครับ เราใช้ วิธีนี้นะครับ หลายๆท่านก็ จะเอาพัดลมนะครับ มาตั้งไว้ข้างในแล้วก็เป่านะครับ ก็จะ รู้สึกว่าลมที่เราเป่ามันจะร้อนนะครับ ถ้าเอามาตั้งข้างในคือตั้งหันไปข้างนอกเลยนะครับ ไม่ต้องเป่าใส่ตัวเราครับ ส่วนเราก็สามารถนั่งในห้องโถงกันได้นะครับ ได้หลายคนเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ